เด็กบางคน พอเขาเริ่มชินนะชินกับที่บ้าน ปล่อยโอกาสให้นับบ้างนะคะเอาแปรงไปเอาแบตเตอรี่ไปใกล้เตรียมตัวนะฟึด เป็นยังไงบ้างตกใจไหมกลัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกอาจจะต้องมีคนกอดไว้นะคะ คุณพ่อกอดไว้คุณยายอุ้มไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ เวลาที่เราจะเอาแบตเตอรี่ไปตัดอีก พร้อมนะพร้อมนะเตรียมตัวนะกอดไว้แน่นๆเลยนะแม่จะตัดแล้วนะ1 2 3ฟืดแล้วเราก็ปล่อยให้เป็นจังหวะนะคะพอเขารู้จังหวะที่แน่นอนนะคะเขาสามารถ กำกับตัวเองได้ดีนะคะ เรื่องของจังหวะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เขากำกับตัวเองได้ดีเขาก็จะทนไหวมากขึ้นนะคะเหมือนไปทำฟันครูแหม่มจะยกตัวอย่างบ่อยมากเลยไปทำฟันถ้าคุณหมอแบบปล่อยให้หายใจบ้างปล่อยให้ดูดน้ำลายออกบ้างอย่างเงี้ยเราก็ยังแบบ <sighs> ได้มาหายใจเต็มที่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณหมอทำไปเรื่อยๆเลยเราเป็นไงคะ กั้นหายใจบ้างแหละนะคะเหมือนกันนะคะน้องก็จะเกรงน้องก็จะ กลั้นน้องก็จะตกใจน้องก็จะไม่รู้ว่าจังหวะของฉันควรจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นการเว้นจังหวะให้การให้ลูกรู้จังหวะในการ อาบน้ำ ในการตัดผมนะคะจะทำให้น้อง ยอมทำตามได้มากขึ้นนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
ป้าแหม่ม
รายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ไป ใส่ไม่ได้มา